ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมในรายการ Quest Channel ฮะ วันนี้ในเกม Clash of Clans นะฮะ เย่นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานนะ ก็ ขออภัยกันด้วยนะ ถึงวันนี้ก็นะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ วันนี้เราจะมาสอน วิธีการตีนะ ฮักนางฟ้าและธนูนะฮะยังแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูผมขอแนะนำบ้านผมนิดนึงนะฮะ บ้านผมก็แค่บ้านหกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นะถ้าใคร เล่นนะฮะ ผมก็ชื่อว่าคิดคุงนะฮะ ในนี้นะฮะ ผมชื่อว่าคิดนะฮะแต่ในความจริงแล้วผมชื่อคิวนะ แต่ก็ นะเอาไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคฮะ วันนี้เราก็จะ ผมมีแคนนะ เป็นแคนกากแค่นึงฮะ แค่มาอยู่ด้วยเฉยๆ นะ ไม่มีอะไร โอเคฮะ เดี๋ยว ไปดูเลยดีกว่า โอเคฮะ ขั้นแรกของการตีนะ ต้องดูนะว่ามันมี ในแคนหรือเปล่า นะ ถ้ามีในแคนเนี่ย ก็ถือว่า เฮี้ยพอดูเลยแหละนะ ก็ วันนี้เราจะมาตีบ้านหลังไหนเดีย เราจะมาตีบ้านหลังนี้แล้วกันนะ ซึ่งผู้มันซ่อมหมดเลย โอเค ก็ถือว่าดี มีแคนไหม แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าก็คงจะไม่มีเลยนะ งั้น ผมบุกข้างบนแล้วกัน อุ้ยลงผิด ชิบหาย อันนี้พลาดอย่างแรงเลยฮะ พลาดอย่างแรงเลย ลงผิดตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ลงธนูไปก่อน อันนี้คงจะเฟลน่าดู คงน่าจะเฟลนะเนี่ย น่าจะเฟล หรือไม่แน่ก็อาจจะไม่เฟลเท่าไหร่ ไปตีนะเร็ว ดี ไปตีป้อมเวทก่อน โอเคฮะ ป้อมพุมันซ่อมหมดเลย ดีแล้วไอ้หนูเอ๋ย อย่าลงพึ่งหมดนะฮะ เตรียมน้ำยาไว้ก่อนนะ ฮักของเรายังไม่ตายง่ายๆแน่ฮะ ตราบใดที่ยังมีนางฟ้า3ตัวนี้คอยฮิวอยู่ เมื่อกี้เฟลนะฮะ ตอนแรกนะ ลงผิดอย่างแรงเลยฮะ ผิดประหันเลยแหละ ผิดประหันเลย โอเค ไม่มีแล้วก็ปล่อยให้มันตีกันไป เราก็ยังไม่คิดจะลงหมดนะ แต่แถบนี้ลงได้ฮะ เพราะว่าป้อมปืนหายหมดแล้วฮะ โอเค รอแม่งก่อน อย่าแยกทางกันดิวะ ไอ้ห่านี่ อ้าว นั่นไง ตรงนี้ไม่โดนฮิวเลยสัส เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา เราต้องรักษา อ่ะ ไปทางนั้น เออ ดี ดี ไปทางนั้นแหละ โอเค ลงไปแม่งให้หมดเลยฮะ ลงแม่งให้หมดเลยฮะ เดี๋ยวไม่ได้เอาฮะ เดี๋ยว โอ้โห เวลาเหลือแค่ 50 กว่าวิเอง ไป ลงไป ลงไป ให้หมดเลย เหลือแค่อย่างเดียวแล้วฮะ ก็คือป้อมไอ้นั่นฮะ ผมว่าเราน่าจะทันนะ นางฟ้าตั้งสองตัว ทันฮะ โอเค ใช้ได้อยู่ฮะ ที่เหลือก็คือ มันจะทันไหม 30 วิเอง ชิบหายแล้วไง ของยังเหลืออีกตั้งเยอะ เอ้ย รีบตีเร็ว เร็ว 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 รีบตีเร็ว เร็ว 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 20 อุ้ย กูกลัวตรงนี้แหละ ไม่ทัน ตรงเนี้ย ไหว น่าจะทันนะ ผมคิดว่า 100 เปอร์ 100 เปอร์ฮะ 100 เปอร์เว้ยนะ ก็คือก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมก็ไม่ได้เลือกตีบ้านกากเท่าไหร่นะ อุ้ย ได้โบนัสด้วยว่ะ 100,000 โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการเล่น วิธีเล่นนางฟ้าใน Clash of Clans นะ ผมก็เล่นอย่างเงี้ยฮะ เล่นไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็ได้เองเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายนะฮะ แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ